ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีคู่สามีภรรยาชื่อว่า นายทองและนางสม ทั้งสองคนแต่งงานกันมาหลายปี แต่ยังไม่มีลูก ชีวิตของพวกเขาเรียบง่ายและสงบสุข นายทองเป็นชาวประมงที่ขยันขันแข็ง เขามักจะออกไปหาปลาในแม่น้ำตั้งแต่เช้าตรู่ และกลับมาพร้อมกับปลาสดๆที่จะนำไปขายในตลาดหมู่บ้าน นางสมเป็นแม่ค้าที่มีฝีมือ ทั้งในการทำอาหารและงานฝีมือ เธอมักจะทำอาหารจากวัตถุดิบที่นายทองหามาได้ และนำไปขายในตลาดเช่นกัน นอกจากนี้ นางสมยังมีสวนผักที่เธอปลูกและผลไม้เพื่อใช้ในครัวเรือน และยังแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน บ้านของพวกเขาเป็นบ้านไม้หลังเล็กที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีสวนผักและเต็มไปด้วยดอกไม้และพืชผักต่างๆ บรรยากาศรอบๆบ้านเงียบสงบ และสดชื่นด้วยเสียงน้ำไหลและนกร้อง ชีวิตของเขาแม้จะเรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยความสุข พวกเขามีความรักและความเข้าใจซึ่งกันและกัน และมักจะช่วยเหลือเพื่อนบ้านในยามที่มีปัญหา ทั้งสองคนมีความฝันที่จะมีลูกเพื่อเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์ วันหนึ่ง ขณะที่นายทองออกไปหาปลาในแม่น้ำ เขาได้ยินเสียงร้องไห้ของทารกจากพุ่มไม้ นายทองเดินเข้าไปดูและพบกับทารกน้อยที่ถูกทิ้งไว้ เขาจึงพาทารกกลับบ้านและเล่าเรื่องนี้ให้นางสมฟัง ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะเลี้ยงดูทารกคนนี้ และตั้งชื่อว่าน้อย น้อยเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น หลายปีผ่านไป นางสมก็ได้ให้กำเนิดลูกชายแท้ๆ เขาตั้งชื่อว่าใหญ่ ตั้งแต่เด็ก ใหญ่เป็นเด็กที่เอาแต่ใจและมักจะรังแกน้อยอยู่เสมอ เขามักจะใช้ความเป็นลูกแท้ๆของพ่อแม่ในการเรียกร้องความสนใจและสิ่งที่ต้องการ ใหญ่มักจะทำตัวเกเรและไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เขามักจะใช้เงินทองของพ่อแม่ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น การเล่นการพนันและการซื้อของฟุ่มเฟือย นายทองและนางสมพยายามที่จะสอนใหญ่ให้รู้จักคุณค่าของเงินทองและการทำงานหนัก แต่ใหญ่กลับไม่สนใจและยังคงใช้ชีวิตอย่างไม่มีความรับผิดชอบ วันหนึ่ง ขณะที่น้อยกำลังตักน้ำจากบ่อน้ำเพื่อนำไปใช้ภายในบ้าน ใหญ่เดินเข้ามาพร้อมกับเพื่อนๆของเขา
นี่ น้อย ทำไมตักน้ำช้าจัง
ใหญ่ตะโกน
ถ้าไม่เสร็จภายใน5 นาที ฉันจะบอกพ่อกับแม่ว่าเธอขี้เกียจ
น้อยพยายามเร่งมือ แต่ก็ไม่ทันใจใหญ่ ใหญ่จึงผลักน้อยลงไปในบ่อน้ำ เพื่อนๆของใหญ่หัวเราะเยาะ น้อยต้องปีนขึ้นมาด้วยความยากลำบากและเปียกปอน นอกจากการรังแกน้อย ใหญ่ยังทำให้พ่อแม่ลำบากด้วยการผลาญเงินทอง พ่อกับแม่ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พ่อกับแม่ลำบากขึ้น ในช่วงเย็นวันนั้น ขณะที่นายทองและนางสมกำลังนั่งพักผ่อนหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน ใหญ่เดินเข้ามาในบ้านด้วยท่าทางไม่พอใจ
หนูอยากจะเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆ เพื่อนๆของหนูมีกันทุกคน มีโทรศัพท์รุ่นใหม่กันหมดแล้ว หนูไม่อยากเป็นคนเดียวที่ไม่มี
ใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงเรียกร้อง ใหญ่ ลูกเพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่เมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเองนะ ทำไมต้องการอีกแล้วอ่ะ ทำไมถึงอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด นางสมถามด้วยความสงสัย
ก็โทรศัพท์นั่นมันเก่าแล้ว หนูต้องการรุ่นใหม่ที่มีฟังก์ชันที่ดีกว่า
ใหญ่ตอบอย่างไม่ใส่ใจ แต่ลูกต้องเข้าใจนะ ว่าเราต้องประหยัดเงิน เอาไว้ใช้ซื้อในสิ่งที่เราจำเป็นมากกว่า พ่อพยายามอธิบาย
ไม่สนใจหรอก ถ้าพ่อกับแม่ไม่มีเงินให้ หนูก็จะไปหาวิธีอื่นเอง
ใหญ่พูดด้วยความโกรธและเดินออกไปจากบ้าน หลังจากนั้นใหญ่เริ่มใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องในการหาเงิน เขาเริ่มเล่นการพนันและยืมเงินจากเพื่อนๆ เพื่อใช้จ่ายในสิ่งที่ต้องการ เมื่อเงินหมด ใหญ่ก็กลับมาขอเงินจากพ่อกับแม่อีกครั้ง วันหนึ่ง ขณะที่พ่อกับแม่กำลังนั่งทานข้าวเย็น ใหญ่เดินเข้ามาด้วยท่าทางเหนื่อยล้า
พ่อ แม่ หนูต้องการเงินด่วน หนูมีหนี้ที่ต้องจ่าย
ใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงกังวล นี่อะไร ทำไมถึงมีหนี้ นางสมถามด้วยความตกใจ
หนูเล่นการพนัน แล้วมันก็แพ้ หนูต้องจ่ายหนี้ให้กับเพื่อนๆน่ะ มิงั้นพวกเขาจะมาทวงเงินที่บ้าน
ใหญ่ตอบด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด ใหญ่ ลูกทำให้พ่อกับแม่ลำบากมากรู้ไหม เราต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องซ้ำเติมพ่อกับแม่แบบนี้อีกล่ะ นายทองพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า
หนูขอโทษค่ะพ่อกับแม่ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่ยังไม่สำนึกผิดจริง เหตุการณ์แบบนี้ยังคงเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง หลายปีผ่านไป นายทองและนางสมยังคงต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว และหนี้ก้อนใหญ่ พวกเขาต้องประหยัดเงินในทุกๆด้าน และทำงานพิเศษเพื่อให้มีเงินเพียงพอ วันหนึ่ง พ่อกับแม่ได้พูดคุยกับใหญ่ ใหญ่ ลูกต้องรู้จักประหยัด และช่วยพ่อแม่ทำงานบ้างนะ พ่อกับแม่แก่มากแล้วนะลูก
แล้วทำไมต้องทำงานด้วยล่ะพ่อ หนูอยากใช้ชีวิตสนุกไปวันๆ ไม่อยากเหนื่อยเหมือนพ่อกับแม่ ไม่ทำก็ไม่เหนื่อยไง
ใหญ่ตอบอย่างไม่สนใจ น้อยที่ยืนฟังอยู่รู้สึกเศร้าใจ และทนไม่ไหว เขารู้สึกว่าตัวเองถูกละเลย และไม่ได้รับความรักจากพ่อกับแม่ และเขาอาจจะเป็นตัวที่ทำให้พ่อแม่ลำบาก น้อยจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปอยู่กับพระธุดงค์ในป่า ในคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนในบ้านหลับสนิท น้อยเก็บข้าวของเล็กน้อยเพื่อเดินทาง เขาเดินทางไปตามทางที่คดเคี้ยวและมืดมิด จนกระทั่งพบกับพระธุดงค์ที่กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ น้อยเดินเข้าไปหาพระธุดงค์และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ท่านรับฟังด้วยความสงบและมีเมตตา หลวงพ่อครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่มีคุณค่าและไม่มีใครรักผมเลย หลวงพ่อครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่มีคุณค่าและไม่มีใครรักผมเลย น้อยพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ลูกเอ๋ย ทุกคนมันมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นใคร หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ใด พระธุดงค์ตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน การให้อภัยและการทำความดีจะนำพาลูกไปสู่ความสุขที่แท้จริงนะ น้อยตัดสินใจอยู่กับพระธุดงค์และเรียนรู้เรื่องกรรมและการให้อภัย เขาได้ฝึกสมาธิและทำงานช่วยเหลือพระธุดงค์ในป่า น้อยเริ่มรู้สึกสงบและมีความสุขมากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่น้อยกำลังนั่งทำสมาธิ เขาได้คิดถึงพ่อบุญธรรมและแม่บุญธรรม และรู้สึกว่าตนเองควรกลับไปดูแลพวกเขา น้อยตัดสินใจกลับไปหาพ่อแม่บุญธรรมและขออโหสิ น้อยเดินเข้าไปในบ้านที่มองดูแล้วทรุดโทรมมากกว่าเดิม หลังคามีรอยรั่ว บ้านช่องสกปรกรกรุงรัง น้อยตัดสินใจเดินเข้าไป ภาพที่เห็นคือ พ่อกับแม่ นอนป่วยอยู่ในบ้านหลังนั้น นั่นใครน่ะ น้อยกลืนก้อนน้ำตาก้อนใหญ่ ผมเองครับแม่ พ่อกับแม่สบายดีไหม น้อยโผล่เข้าไปกอดพ่อกับแม่ซึ่งนอนป่วยอยู่ ผมขอโทษครับ ผมทำให้พ่อกับแม่ต้องลำบากใช่ไหม
น้อย น้อยไปอยู่ที่ไหนมาลูก
พ่อกับแม่คิดถึงน้อยมากเลย โดยเฉพาะพ่อถามหาน้อยทุกวัน อ้าว นั่นน้อยเองล่ะลูก เออ พ่อก็
นอนป่วยซมมาหลายวันแล้วล่ะ คิดอยู่ว่า ไม่มีลูกคนไหนมาหาพ่อกับแม่เลยเหรอ
ผมขอโทษครับ ต่อไปนี้ ผมจะเป็นคนทำงานเลี้ยงพ่อกับแม่เองครับ แล้วนี่ใหญ่มันไปไหนล่ะ ใหญ่นะเหรอ อย่าไปถามถึงมันเลย เป็นหนี้เขาหนีหัวซุกหัวซุนไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน น้อยตัดสินใจที่จะอยู่ดูแลพ่อแม่บุญธรรมอย่างเต็มที่ ถึงแม้จะเคยถูกทำร้ายทุบตีมาก่อน น้อยก็ไม่สนใจ เพราะน้อยรู้แล้วว่า บุญคุณที่พ่อกับแม่มีนั้น ยิ่งใหญ่และหนักแน่นมากกว่าภูเขา น้อยได้แสดงความรักและความกตัญญูอย่างเต็มที่ เขาได้ทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อกับแม่บุญธรรมสบายใจและมีความสุข พ่อกับแม่เริ่มสำนึกผิดและเห็นคุณค่าของน้อยมากขึ้น ในที่สุดทุกคนต่างก็สำนึกผิดและขออโหสิกรรมต่อกัน และพวกเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความรักและการให้อภัย และครอบครัวก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง ต่อมาน้อยก็ได้ข่าวใหญ่ ว่าใหญ่ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อน อยู่ต่างอำเภอ น้อยจึงได้พาใหญ่กลับบ้าน และตามใช้หนี้ให้จนหมด ใหญ่ก็ได้เรียนรู้จากน้อยในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ในที่สุด ใหญ่ก็ได้เรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเอง และเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เขาเริ่มกลัวจะเสียพ่อกับแม่ไป และได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในการเริ่มช่วยพ่อแม่ทำงาน และประหยัดเงินมากขึ้น ครอบครัวก็กลับมีความสุขอีกครั้ง